ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งมีนาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับแนวทางเด่นล่าง ก็แบ่งปันสองสูตร สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง ก็แบ่งปัน ชูหนึ่ง สองสูตรชูหนึ่ง สองสูตรชูหนึ่ง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูหนึ่งตัวเดียว ในทันที่แล้วชูศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูหนึ่ง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเป็นแนวทาง สองตัว สองตัว สิบหน่วยบนด้วยแต้ม ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน สามหกหกสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สิบหน่วย จับคู่ด้วยแต้มห้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะ ก็เน้นคู่วงกลมนะห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดเจ็ดเก้าหกนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับ สองตัวล่าง คัดคู่สองตัวล่าง แบ่งปันสองแปด สามแปด สี่แปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สองสาม สองสี่ สามสอง สี่สอง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นคู่ล่าง สองสูตรจับคู่ สองสูตรจับคู่นะ สองแปดสองเก้า ห้าแปดห้าเก้า สองแปดสองเก้า ห้าแปดห้าเก้า สองสูตรจับคู่ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอกกร ก็แบ่งปันคู่สองตัวล่าง เก้าหก เก้าหกนะ เก้าหกคู่เดียว เก้าหกคู่เดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัว หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง หกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สาม หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า เด่นแปดกับเก้านะ เด่นแปดกับเก้า ใบนี้ครับดั่งเม็ดทราย ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง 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 อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ปั่น สองสูตรจับคู่ สองตัวล่าง ก็แบ่งปันเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปด สามสี่สามหกสามแปดกลับตัวด้วยนะปั่น ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่างแบบสองตัว เพชรกลางกรุง เก้าหนึ่ง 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 เก้ากับหนึ่ง หนึ่งกับเก้านะ แนวทางที่แล้วแปดศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ราศีกรกฎ ราศีกรกฎสิบหน่วย สิบหน่วยบน ก็แบ่งปัน สามเจ็ดแปด เก้าหนึ่ง สามเจ็ด แปด เก้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ก็แบ่งปันห้าตัวนะแบ่งปันห้าตัว ต่อไปครับผมบนตรอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดห้าสาม หกหนึ่งหกสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าสามหกหนึ่งหกสามเจ็ดหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโนะชุดเต็มล่าง อดีตที่แล้วผ่านเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดศูนย์ ในทันใหม่นี้ครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามสี่ สามห้า สี่ห้า เจ็ดแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกห้า เจ็ดแปด ต่อไปครับผมใบนี้ คัดคู่สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางครบล่าง แบ่งปันแนวทางครบล่าง สองสามสี่แปดนะกลมกินุษ สองสามสี่แปด เหลือสองสามสี่แปด ดับหนึ่งหกเจ็ดเก้าเหลือเด่นสองสามสี่แปด ต่อไป ครับผมใบนี้ สิบ สิบล่าง สิบล่างแบ่งปันเจ็ดนะแบ่งปันเจ็ดตัวเดียว แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวแบ่งปันตัวเดียวเจ็ด ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับราศีกรกฎแต้มร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันแต้มสองสามสี่ห้าหก แบ่งปันแต้มสองสามสี่ห้าหกนะอดีตผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน เต็มร้อยสิบหน่วย ต่อไปครับผมท่านผู้ชม วันนี้ครับเพชรสุพรรณ แต้มสิบหน่วยบน แต้มสิบหน่วยบน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ ก็แบ่งปันหกตัวหกแต้ม แบ่งปันหกตัวหกแต้มแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม